เรื่องดีๆเกิดขึ้นได้ทุกๆวัน เพียงแค่มันเป็นเรื่องเล็กธรรมดาไป แต่ถ้าดีใจกับสิ่งเล็กๆเหล่านี้ ก็จะรู้ว่าชีวิตมี yeah, yeah เรื่องดีๆอีกตั้งเยอะ
เฮ้ยพูดถึงงานวันนี้มันก็ โอเคนะเว้ย
ว่าไงวะลิน เดิมๆอะ
เฮ้ยคิดมากฟังเพลงดีกว่า
ได้เดี๋ยวจัดให้เพื่อน
4 คน ทั้งหมดถูกควบคุมในเรือนจำอยู่เดือนเศษๆก็ได้รับการประกัน
เฮ้ย
ตัว ในขณะที่ตำรวจทำสำนวนและส่งอัยการสั่งฟ้องหลายข้อหา
ใจเย็นเพื่อน ข่าว ช่องนี้ก็ข่าว
ยกเว้นข้อหาฆาตกรรมที่ไม่สามารถดำเนินการ
เฮ้ยข่าว
เฮ้ย
ได้เนื่องจากยังหาศพนายสมชาย
ทำไมมีแต่ข่าวอะ
เฮ้ยอีกช่องหนึ่งอีกช่องหนึ่ง
ไม่พบ ห่วงในเวลานี้เองญาติของพี่น้องนายสมชายได้
มันจะสุดนปัดแล้วนะเว้ย
อยากฟังเพลงอ่ะ
ทำ ในขณะที่ตำรวจทำสำนวนและส่งอัยการสั่งฟ้องหลายข้อหา
โอ้โห นี่วันนี้เจอแต่เรื่องดีๆมาแล้วทำไม
ยกเว้นข้อหาฆาตกรรมที่ไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากยังหาศพนายสมชายไม่พบ
ต้องมาเซ็งตอนสุดท้ายด้วย
ห่วงในเวลานี้เองญาติของพี่น้องนายสมชาย
เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
เฮ้ย
โทษทีโทรศัพท์เราเอง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โทรเข้าไปอีก
โทรเข้าไปเร็วๆ
เอ้า I love you baby
มีความสุขกับเรื่องดีๆเล็กๆกันเถอะครับ สนับสนุนโดยเบียร์เชียร์